เอาละครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมเห็น World Boss มันเปลี่ยนเป็นกระทิง ก็เลย จะเข้าไปตีกันนะครับ กระทิงกระทิง อย่างไอตัวมังกร มังกรอะไรนะ ดวงมังกรตัวที่แล้วครับ มังกรสีขาวเนี่ย ผมไม่ได้ถ่ายคลิปเข้าไปตีเลย แต่มันก็ดีแล้วแหละ เพราะคะแนนเหี้ยมากครับ ไม่ได้ดูนะ speed มันเยอะมาก อ่ะ อันนี้บอสกระทิง ไอปีศาจวัว กระทงกระทิงอะไรล่ะ มันน่าจะเหมือนกับ ไอที่มันเคยเอามาลงอะเนาะ ใช่ไหม บอสกระทิงนี่เป็นกายภาพ เอ้ย เป็นตีเวทปะวะ ดูก่อน โอ้ย มี debuff มาด้วยนะครับ แล้วก็มีลบ buff ด้วย โจมตีเป็นเวทนะครับ เรียก monster โจมตีห้าตัว ลดความเสียหายทางเวท อ่า อันนี้เลือดไหลและลด buff นะครับ อืม มาตีสองครั้งด้วย ตอนนั้นที่เล่น คือใส่ ผมใส่ ใส่ monster อ้าวเฮ้ย ไม่มีคาม่าด้วยวะ
An unfortunate karma awaits you.
คาม่ามาทำอะไรวะ อ๋อ โอเค ตีทั้งหมดสองครั้งและทะลุ buff เอามาเคลียร์ลูกน้องมันนะครับ สร้างความเสียหายทางเวท และลบ buff ออก อ๋อ ก็ดีนะ
An unfortunate karma awaits you.
เออ แล้วทำให้ทีมตีแรงด้วยนะครับ สไปค์ กัน
Judgment Day is here.
อ๋อ แล้วหรือใช้เจฟก็ได้ แต่ผมว่าคาม่า
An unfortunate karma awaits you.
จะดีไหมวะ อันนี้เอามา ลด
Rest in peace.
passive
Royals do it
ลาเชล
elegantly.
ใช้ได้นะครับ damage เซอินกับจูพี บอสตีเป็นเวท น่าจะใช้เซอินมากกว่าเนาะ เอาล่ะ เดี๋ยวผมมาลองจัดทีมดูนะ แต่แม่งผมกับ เชียร์เดลโลนมากกว่าเนี่ย
Follow my
มัน
Follow my path.
มันแรงดีอะ ถ้าเล่นสายลดเพิ่ม cooldown ที่ผม เคยเคยลงนะ
For the mat.
ก็จะมีเสี่ยวเนี่ยแหละครับ กับ กับไอ้ตัวนั้นนะมันชื่ออะไรนะ หลี่จิ้ง เอสส่งผลถึงบอสนะครับ แต่จะไม่ลดพลังโจมตี ลดพลังป้องกัน แต่ลาเชล
Royals do it
กด skill ใส่ละ
elegantly.
บอส แน่นอน ลดได้ทั้งพลังโจมตีและพลังป้องกันนะ เยอะ ด้วยแปดสิบเปอร์เซ็นต์
Royals do it elegantly.
นะ อันนี้เอามาลด damage บอส
Rest in peace.
แต่ตอนเนี้ย ทีมเนี้ยมันขาดเอฟเฟกต์ทะลุ buff หมู่ ทะลุ buff หมู่ ถ้าเป็นเจฟ น่าจะยืนได้นานกว่าคาม่า เพราะคาม่าของผมเนี่ย ไม่ได้ใส่ item เลยครับ ได้มาก็สดๆเซ็งๆเลย
An unfortunate karma awaits you.
ถ้าต่อให้ใส่เลือดสองอันใช่ไหมอันละพันรวมเป็นสี่พัน มันก็ตายอยู่ดีอะ เพราะงั้นผมจะใช้เจฟนะครับ เจฟ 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 โอเค ถ้าไม่เพิ่ม cooldown บอส เล่นง่ายป่าวะ ต้องลอง
Follow my path.
cooldown แปดสิบ วินาทีนะครับ ถ้าเซอิน cooldown มันประมาณ สามสิบ ใช่ไหม สามสิบหก วินาที
Target terminated.
สองรอบ แต่อันเนี้ยยังไง อ๋อ โอเค ใส่เลย เพราะว่า เกมนี้เรา เราใส่ราเชลเข้าไปนะครับ
Royals do it elegantly.
อืมราเชล แล้วอีกตัวหนึ่งของเขาเขาใส่สไปซ์เอามากันการเป็นหินใช่ไหม ผมก็ จะใส่สไปซ์ไปด้วย เอาหาย นี่ฮะ สไปซ์ item
Judgment Day is here.
อ่อนแอมาก item ผมอ่อนดอยเหลือเกิน อ่า ใส่แทน S นะครับ ถ้าเนี่ยเจฟกับ
Not everyone can tame a dragon.
คาม่าถ้าคาม่าทำให้ทีมตีแรงขึ้น เอ่อ เอายังไงดีล่ะ
An unfortunate karma awaits you.
ผมขอปลดช่องมันก่อนแล้วกันนะ
An unfortunate
อืม ให้ตายเถอะ ฟาร์มหลับหูหลับตาฟาร์มนะ ไม่ได้ขายของทิ้งเลย ไอเทมขาดมือมากครับ ตั้งแต่ แต่บอส ตั้งแต่มังกรแบบเก่าจากไปนะครับ ปลดอีกตัวหนึ่ง นี่ละกัน
An unfortunate
อ๋อ คาม่าเป็นสายเวท รู้สึกว่าผมจะสร้าง สร้างไอ้นี่ไว้ อ่า อาวุธมังกร เดี๋ยวผมเข้าไปดูก่อน ปึ๊บ ห้าชั่วโมง โอ้แม่เจ้า ไม่เป็นไร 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 ไอ้เข้าผิดอัน I'm so sorry เอาใหม่นะครับ ถ้าเอาคาม่ามาใส่แทนเจฟ ผมมากลัวมันยืนได้ไม่นาน
An unfor-
แต่มันก็
An unfortunate karma awaits you.
มันดีตรงที่ว่ามันมันช่วยเพิ่ม damage ให้ทีมได้นะครับ อ่ะ อย่างตัวคาม่า โจมตีเวท critical และทะลุ buff ลบ buff สาม turn อืม เอาละมันกันสี่ครั้งนะครับ ผมจะใส่เลือดให้มัน ซึ่งแม่งมีอยู่อันเดียวเนี่ย อาวุธใส่ speed ทั้งคู่นะครับ เอโอ ขายไปก่อน เอาละ หืม ประดับ ใส่ใส่ไปกันเนาะ เจมยังใส่ไม่ได้ บล็อก speed คือผมมีอาวุธ speed อยู่สองอัน เอาวะ speed ก็ speed วะ ไม่ได้ตีบงตีบวกเลยนะครับ เผื่อไว้ พี วี พี ด้วยในอนาคตนะ อ่า เสื้อใส่บล็อกไปด้วยแล้วกันนะครับ ใส่เท่าที่มีอ่ะ ทำให้มันอยู่กับเรานานที่สุด อัตราการตอบโต้ อัตราการบล็อก อัตราการตอบโต้ ตอบโต้ ตอบโต้ มีบล็อกสองตัวนะครับ อ่ะวะ มันก็น่าจะดีหน่อย เอาละ
Target.
Passive เอ่อ บอสตัวนี้จำเป็นต้องลด speed หรือเปล่า ผมว่าไม่น่าจะลด speed และก็ไม่น่าจะเพิ่ม speed เราด้วย ผมจะลองใช้ passive ที่เหมือนกับสู้กับมังกรขาวดู อืม ลดค่าความเสียหายจากการโจมตี ห้า เป้าหมาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดพลังโจมตีของผู้เล่นด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลด critical ด้วยนะฮะ แหม บอสนี่ไม่เคยมาแบบธรรมดาเลยนะครับ คราวนี้เป็นกังวลแล้วว่า
An unfortunate karma awaits you.
คาม่า มันจะตีตายหรือเปล่าลูกน้องมันอะ ลูกน้องมัน อือหือ ขอดูได้ไหม มันบอกไหมว่าว่า เอช พี เท่าไหร่นะครับ ไม่บอก มีโจมตีตายตัวทะลุบัฟ โอ้ my god ต้องทะลุบัฟใส่มันนะครับ และ <laughs> โอ้ย น่ากลัว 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 น่ากลัวตรงที่ว่าจะตีมันไม่ตายนั่นเองนะครับ ลองดูดีไหมวะ ถ้าผมเอาเอสปาด้า ออก
Rest in peace.
ผมใส่เสี่ยวลงไปแทน
For,
เสียดายชุดเสี่ยวเนี่ย
for the master's will.
ล้าวลาวเนี่ยครับ มันวุ่นวายมากนะการจัดทีมเนี่ย เอาเป็นว่า
There is no losing.
ตีแม่งเลย <laughs> พอจะกดก็มานั่งคิดใหม่ จำเป็นต้องลด passive ไหม เอ๊ะ จำเป็นต้องลดโจมตีเวทหรือเปล่า ถ้า ถ้าบอสตีแรงมากก็จำเป็น แต่ถ้าบอสไม่ ไม่แรงมากเนี่ย ผมว่าลด cooldown น่าจะดีกว่า เอาเป็นว่าเราลองกันเลยดีกว่าครับ เอ้ย นี่คือทีมตามคำแนะนำของมันเลยนะ อ่ะ ไปลองกัน ผมต้อง skill นี้นี่หว่า <laughs> ผิดอันผิดอัน โอเค ได้อยู่ฮะ เรเชล เออ อ้าว ยังไงต่อ น่ะ มันเป็นอย่างนี้ไง โอ้โห หงุดหงิดเลยครับแบบนี้ ต้องฮารุบัฟเท่านั้น ที่ผมเคยเล่น ผมใช้เสี่ยวก่อน ผมไม่คิดว่าบอสมันจะออกมาเหมือนกันขนาดนี้ เอ้ย นั่นไง เป็นไง สุดเตนเลยวะ อ้อ นี่ตายกันเรียงตัวเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ คือมันมาถึงให้ใช้เสี่ยว เพื่อลด ลด cooldown เอ้ยเพิ่ม cooldown ให้บอสก่อน แล้วก็ค่อยปล่อยทะลุ buff นะครับ นี่เสียดายมาก มันเรียกอีกแล้ว ดูดิ นี่คือผิดพลาดสุดๆ อ่ะ เจ๊งครับ นี่แบบง่ายนะ เจ๊งโคตรๆ
You dare to oppose me?
การที่บอสมันเรียกลูกน้องได้รัวๆเนี่ย มันเกิดจากอะไรวะ โอ้ ปัญญาอ่อนวะ หัวร้อนเลยนะครับเนี่ย
Soul Slayer Mode.
โอเค ผมกดออกเลยดีกว่า ดูดิ ตีได้หกล้าน มานั่งอ่าน skill บอสใหม่นะครับ นี่เรียกสมุนของตนออกมา ตรงเนี้ยมันบอกว่าขยายเวลา cooldown ของตนเอง ยี่สิบ วินาที เนี่ยครับ ถ้ามันระเบิด โอ้ ขยายเหรอ ขยายคือยังไงวะ เฮ้ย แย่ เล่นสายลด cooldown ครับ
Enlightenment starts from one's mind.
ตัวยูชินนี่แหละ มี skill ในการ มี skill ที่ช่วย เพิ่ม cooldown ด้วยนะครับ
Enlightenment starts from one's mind.
มาถึงเปิดเพิ่ม cooldown แล้วก็ผมจะใส่เซลลงไปด้วย จะเป็นแบบนี้
Life or death? You decide.
ถ้าใส่เอสแทนราเชล จะได้ไม่เสียเวลาในการออกไปตี หรือใช้ debuff ของราเชล ถ้าลองคิดได้เลยนะ เปิดมายูชิน skill นะครับยูชิน skill ทุกตัวในนั้นติด cooldown ทำให้ไม่สามารถระเบิดใส่เราได้ คาม่าระเบิด เสี่ยว skill วนครับ วนไปมา ผมว่าน่าจะได้อยู่ มาลองกันดีกว่าโถ่เอ้ยอายราเชลกับเอสนี่เอายังไงดีวะอืม ลองครับ ลองแม่งให้หมด จะได้รู้ๆไป แล้วปกติ โคตร คะแนนน่าเกลียดมากๆอ่ะ ตอนนี้ผมไปส่องบ้านเขาทำไมเนี่ย จะเปลี่ยนเท่าเดิมนะครับ สองร้อย นะครับ สองร้อย ที่ผมลองใส่ขามาเนี่ย เพราะมันบวกไอ้นี่ไง บวกพลังโจมตี ไอ้บวกค่าความเสียหายให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันจะได้บวก damage ให้เราได้ ลองดู เปิดมา เปิดมาใช้ skill เพิ่ม cooldown เอาไงก่อนดีวะ เสี่ยวหรือยูชินก่อนวะ เสี่ยวบวก สามสิบ วิเท่ากันไหม
For the Master's will.
สามสิบวิ นี่ก็ สามสิบ วิเช่น
Enlightenment starts from one's mind.
กัน หรือว่าใช้ตัวเดียว แต่อันนี้มันมันมี skill ทะลุ buff ด้วยครับ เผื่อเอามาช่วย เผื่อเอามาช่วย อ่า ผมตัดสินใจแล้ว ผมใส่ S ดีกว่า เพื่อเอามาช่วยคาม่า ในกรณีที่ cooldown ไม่ทันจริงๆนะครับ ลองก่อน ทุกอย่างคือการเรียนรู้ครับ อืม ดูดิ กระแทกเยอะเชียว นี่ครับ แล้วก็เป็นอย่างนี้ เอ้า ทำไมระเบิดได้วะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเป็นอย่างนั้น <laughs> น่าเกลียดมากอะ บันเทิงปะล่ะ เหมือนไม่ได้สู้เลยนะครับ คะแนนศูนย์อะ คะแนนหนึ่งอะ คะแนนหนึ่ง เชื่อมัน อะไรอะ เพิ่มคูลดาวน์ไม่ได้นะครับ ตัวลูกน้องมัน โอ้ให้ตายเหอะ นี่หมอระดับง่าย ตัวเดียว แต่ถ้าระดับยาก โดนทุกตัวนะครับ แต่แล้วไงอ่ะ ผมมาคิดว่ามันเพิ่ม cooldown ได้ไง กลายเป็นว่าเพิ่ม cooldown ไม่ได้นะครับ เพราะถ้า เริ่มมาเหมือนเหมือนตอนที่เราเล่นระดับง่าย ระเบิดตูม อ๋อบอสสวนกลับมา ใช้ skill เรียกลูกน้อง ต้องอันนี้ก่อน ต้องเคลียร์ลูกน้องก่อน แล้วต่อด้วย skill เพิ่ม cooldown แล้วค่อยใส่ skill บอส น่าจะเป็นอย่างนั้น โอ้ มัน มันเจ็บปวดเหลือเกิน <laughs> เจ๊งครับ ผมเจ๊งให้ดูแล้วนะ ทุกคนอย่าเจ๊งตามผมนะ โอเควะ step ที่น่าลองใช้นะครับ เปิดมาทำลายลูกน้องด้วย skill หมู่ของเจฟหรือคาม่า แล้ว ใช้ skill เพิ่ม cooldown ของเสี่ยวหรือยูชินนะครับ แต่ใช้เสี่ยวดีกว่าเพราะมีสอง skill พอเสี่ยวเสร็จแล้ว เอาราเชลลด เอ๊ะ ถ้าเราใส่ S นะครับ ไม่ต้องโจมตีด้วย skill เดียวของ S อะเพิ่ม เพิ่ม damage ที่ศัตรูได้รับเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะเอา damage ข้างหลังโจมตีเลยก็ได้ หลังจากนั้น ใช้ skill ของเซียวอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เพิ่ม cooldown ให้บอสไปนะครับ แล้วก็วนใช้ skill อื่นอีกกลับมาให้เสี่ยวใช้ cooldown อีกทีนะครับ น่า น่าจะพอแล้ว แต่ถ้าไม่ชัวร์นะ ถ้า ถ้า ถ้ากลัวว่ามันจะ cooldown ไม่ทัน ใส่อีกตัวเลย ใส่ยูชินไป แทนใครสักคน แทนใครสักคน ดู ดูตำแหน่งก่อน นี่เลย แทนเอสแม่งเลย เอ้ย นี่ไง อย่างผมใส่สองตัวใช่ป่ะ มันก็ เออ ผมใส่สองตัวอยู่แล้วนี่หว่า ผมพูดไปวนไปวนมาทำไมวะ เริ่มมาคาม่าระเบิด ลูกตาย ตูม บอสมันจะทุบใส่เราหนึ่งที ปั้ง เนี่ย ตอนทุบนี่แหละ มันมีสถานะไง โอ้ย คิดแล้วปวดหัวเว้ย มีสถานะเนี่ย มันมีกลายเป็นหิน หรือติดเลือดไหลนะครับ แต่ผมว่ามันจะไล่กลายเป็นหินมา หลังจากนั้น กลายเป็นหิน กลายเป็นหิน เราไม่ได้ใส่สไปซ์มากัน ไม่เป็นไร จริงๆที่ตายนะ ไม่ได้ตายเพราะบอสหรอก ตายเพราะลูกน้องมันระเบิดใส่เรานั่นแหละ โอ้ย what the fuck รับไม่ได้จริงๆ เนี่ย ยิงในศักดิ์ศรีครับ <laughs> ไม่ต้องไปดูคลิปคนอื่นก่อนฮะ ตีเลย เป็นไงล่ะ เจ๊งไง เฮ้ย คิดใหม่ทำใหม่ ระเบิด เร่ง cooldown ลด attack ระเบิด เร่ง cooldown โจมตี เร่ง cooldown แล้วก็โจมตี โจมตี เร่ง cooldown เออ ผมว่าน่าจะวนได้แหละ ตามนี้เลยครับ เริ่มมา คาม่าระเบิดลูกนะ เอาให้ตายนะ ระเบิด ตูม ตายหมด พอตายปุ๊บ บอสจะตีเรากลับมาหนึ่งที ซึ่ง เนี่ยมันติดตรงนี้แหละ ถ้ามันเกิดมันใช้ skill ที่เป็นหินน่ะ มันยุ่งเลยนะ ถ้าอย่างนั้นอาจจะเอาตัวบวก damage ออกไปนะครับ และใส่ spike ลงไปแทน คือผมอ่ะ ผมกังวลตรงที่ว่าถ้าเราใส่ตัวเพิ่ม cooldown ตัวเดียวอ่ะ กลัวไม่ทัน แต่ถ้ามันทัน ถ้ามันวนทันจริงๆนะครับ ยูชินเนี่ย เปลี่ยนเป็น spike นี่ แบบนี้เลย ระเบิด เพิ่ม cooldown โจมตี เพิ่ม cooldown ใช้ debuff เนี่ยครับ วนไป วนไป ถ้าลูกน้องออกมา ระเบิด ปั๊บปั๊บ ระเบิด cooldown นั้นไหม
An unfortunate karma awaits
เก้าสิบห้าวิเองนะ ยังไงก็ทัน เพราะเสี่ยวเนี่ย บวกไปก็แปดสิบวิละ
For the Master's will.
โอ้ย ผมหงุดหงิดเนี่ย มันเซ็งตรงที่มันไม่ได้ตีเนี่ย แล้วมันอยากจะลองตีมาก มีโหมดทดสอบให้ลองหน่อยไม่ได้ไงวะ เป็นอย่างนี้มันแบบ หัวร้อนน่ะ โอ้ god เอาไว้โอกาสหน้านะครับ ผมจะลอง combo ที่ผมคิดเนี่ยให้ดู เอามาคิดได้ที่หลังไง ใครจะไปรู้ว่าบอสแม่งกันการเพิ่ม cooldown skill ไม่ใช่บอสสิ ลูกน้องมัน ไอตอนบอสอะผมมั่นใจเลย ตอนที่มันเอามาลงเป็น dungeon พิเศษอะว่ามันใช้ได้ มันใช้ได้แน่ๆ ไอตอนที่ลงแล้วได้ลิงอะลงแล้วได้ซุนหงอคงมา เนี่ยมันได้ซุนหงอคงจนเกินมาตัวนึงเลยอะ เดิน มันได้จริงๆ มั่นใจมาก <laughs> คิดแล้วก็หงุดหงิด เชื่อแม่งตีไม่ได้ คะแนนหนึ่งอ่ะ มีใครให้น้อยกว่านี้ไหมเล่า เอาเป็นว่า <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ